สวัสดีจ้า ขั้นตอนนี้เรากำลังทำการเตรียมหลุมปลูกนะคะ โดยใช้ดิน หน้าดินบริเวณที่เราจะเตรียมนะคะ แล้วก็มีแกลบ1ส่วนดินทองดีครึ่งถุงค่ะ คลุกเคล้ากันให้เข้ากันนะคะ
เอียงแล้วครับ
เมื่อเตรียมดินเสร็จแล้วนะคะทำการปลูกและ ปรับนะคะบริเวณโดยรอบของหลุมที่เราปลูกนะคะ เพื่อที่จะให้
ที่โคนต้น
น้ำจะได้ไม่ขังนะคะ ที่โคนต้นค่ะ
หลุมโดนัทเป็นเพราะอะไร
อีกหนึ่งต้นที่พร้อมจะลงปลูกนะคะ ขั้นตอนนี้คือปาดก้นถุงออกนะคะ แล้วก็ ขอบนะคะ โดยคุณตาหมอนะ เมื่อเบ้าลงดินแล้วนะคะ ก็ ใช้ดินแถวนั้นที่เราเตรียมไว้แล้วค่ะ กดรอบๆเบ้าให้แน่นจ้า กดค่ะ กด กด กด
คือตัวนั้น ตามหลัก
ต้นต่อมาจ้า
หน้ามืดไม่คืออะไรนะ เออกินข้าวสบายดี
ฟีดเอาแบบดึงขึ้นก็ได้จ้ะ บ่ต้องแหวกดึงขึ้นเอาแหวกก็ได้อะ
เอาแล้ว อาจจะอุ้มไว้คนเขารักษาต้นนะ อันนี้มันเป็นไงก็เอาไว้
มัดประคองนะจ๊ะ